ก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่เคยดูซีรีส์โลกิกรุณาปิดคลิปนี้ไปเลยนะฮะเพราะเนื้อหาบางส่วนนั้นจะมีการ spoil มากมายเลยทีเดียวครับสาเหตุที่ Sylvie ถูกจับมาตั้งแต่เด็กเพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าเธอเป็นลูกสาวของ Time-Keeper จริงๆหรือไม่หรือ Frost Giant ที่เป็นพ่อของเธอนั้นเนี่ยอาจจะเป็น Time-Keeper ตัวจริงหรือเปล่านะครับซึ่งอีกสองตอนที่เหลือเนี่ยอาจจะมีการเปิดเผยเรื่องราวให้เราได้ทราบมากขึ้นครับสวัสดีชาว Akara Channel นะฮะคลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Sylvie ครับหลังจากซีรีส์โลกิ อี พี ที่สี่นะครับทำให้เราได้เห็นฉาก Sylvie นั่งอยู่ที่นครแอสการ์ดในสมัยตอนที่เธอยังเป็นเด็กนะครับซึ่งนักแสดงที่มารับบท Sylvie ในตอนเด็กนี้ก็คือสาวน้อยที่ชื่อว่า Cailey Fleming นั่นเองครับนอกจากนั้นเนี่ยใน อี พี นี้นะครับก็ยังมีการเปิดเผยว่า Sylvie เนี่ยคือลูกของ Time-Keeper อีกด้วยนะครับ
You're a child of the Timekeepers too, Sylvie. We can talk.
Oh yeah?
หรือว่าคนที่อยู่เบื้องหลัง TVA หรืออยู่เบื้องหลัง Time-Keeper นี้นะครับอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับ Sylvie ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะเชื่อคำพูดของ Time-Keeper ที่เป็นหุ่นกระป๋องนี้หรือไม่ครับ Sylvie ตอนเด็กนะครับปรากฏตัวให้เราได้เห็นในซีรีส์โลกิใน อี พี ที่สี่ครับหรือในชื่อตอนที่มีชื่อว่า The Nexus Event นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่โลกิและ Sylvie เนี่ยได้ผจญภัยในดาวลาเมนทิสวันไปแล้วนะครับพวกเขาก็ได้กลับมาที่ TVA อีกครั้งหนึ่งครับโลกิก็ได้เปิดเผยความลับของ TVA ที่เกี่ยวข้องกับตัวตนของทุกคนที่ทำงานอยู่ใน TVA นั่นเองนะครับซึ่งเรื่องราวนี้ครับ Sylvie อาจจะรู้ถึงความลับของ TVA บางอย่างตลอดชั่วชีวิตของเธอนั่นเองนะครับที่เธอนั้นเนี่ยหลบหนีจากองค์กรนี้อย่างไม่เป็นธรรมต่อชีวิตของเธอมาโดยตลอดครับโดยที่เรานะครับไม่รู้สาเหตุว่าทำไม TVA จึงต้องมาจับตัวเธอและตามล่าเธอตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองครับในช่วง สองสาม ตอนแรกของซีรีส์โลกินะครับทำให้เราเข้าใจว่า Sylvie เนี่ยคือ Variant Loki คนหนึ่งที่กำลังจ้องจะทำลาย TVA และ Time-Keeper อยู่นั่นเองนะครับเรามองภาพเธอเป็นแบบผู้ก่อการร้ายในเชิงลบไปเลยนะครับแต่เรื่องราวนั้นกลับพลิกผันใน อี พี ที่สี่ครับที่เปิดเผยว่าการทำงานของ TVA นั้นเนี่ยสร้างความไม่เป็นธรรมต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของ Sylvie นั่นเองนะครับโดยเธอยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เธอทำนั้นมีความผิดอะไรนอกจากเธอจะได้รับคำตอบว่าเธอนั้นเนี่ยเป็นผู้ปั่นป่วน Sacred Timeline หรือ Timeline อันศักดิ์สิทธิ์นี้นั่นเองนะครับ
On the authority of the Timekeepers, I hereby arrest you for crimes against the sacred timeline.
จนเธอนั้นทำให้เกิดเป็น Nexus Point และเธอก็ต้องถูกจับและพรากมาจากแอสการ์ดจนไทม์ไลน์ของเธอเส้นนั้นถูกทำลายไปโดยสิ้นเชิงนั่นเองนะครับโชคดีนะครับที่เธอนั้นเนี่ยหนีออกมาได้จากความสามารถและไหวพริบที่มีอยู่ของคุณสมบัติที่โลกิทุกคนต้องมีนะครับ เธอนั้นเนี่ยใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก กระโดดข้ามไทม์ไลน์ไปมาในสภาพแวดล้อมที่มีแต่หายนะและภัยพิบัติมากมายครับ ถึงตอนนี้เองนะครับ ผู้ชมจะได้เห็น Sylvie สองเวอร์ชันด้วยกันครับ นั่นก็คือเวอร์ชันที่เป็นผู้ใหญ่ครับ ที่นำแสดงโดยโซเฟียเดมาติโนนะฮะ แล้วก็เวอร์ชันที่เป็นเด็กครับ ที่รับบทโดย Cailey Fleming นั่นเองนะครับ แม้ว่าซีรีส์เรื่องนี้เราจะเห็นโลกิหลายคนมากมายครับ แต่ Cailey Fleming คือหนึ่งในนักแสดงที่น่าสนใจ ซึ่งเธอนั้นเนี่ยเคยรับบทเป็นเรย์ตอนเด็กใน Star Wars The Force Awakens ในปี สองพันสิบห้า มาแล้วนั่นเองครับ รวมถึงเธอนั้นเนี่ยก็เคยรับบทเป็นจูดี้ในซีรีส์ Walking Dead ซีซั่นที่ เก้า และซีซั่นที่ สิบ ด้วยนั่นเองครับ นอกจากนี้นะฮะ เธอยังปรากฏตัวอยู่ในซีรีส์ Preacher นะฮะ ในปี สองพันสิบเจ็ด รวมถึงซีรีส์ Better Things ในปี สองพันสิบหก ด้วยนั่นเองครับ รวมถึงภาพยนตร์เรื่อง The Books of Love ปี สองพันสิบหก และภาพยนตร์เรื่อง Peppermint ในปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเธอเป็นนักแสดงเด็กที่มีความน่ารัก และเต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถที่มีอนาคตไกลมากๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ย Cailey Fleming เนี่ยเธอมีอายุ สิบสี่ ปีด้วยกันครับ และเธอก็เกิดในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปี สองพันเจ็ด นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเราดูจากอายุของนักแสดงนะครับทำให้เรานั้นเนี่ยคาดเดาอายุของ Sylvie ตอนเด็ก ว่าเธอนั้นเนี่ยอาจจะมีอายุอยู่ราวประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี ในฉากย้อนเวลาของโลกิ อี พี ที่ สี่ นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ย Sylvie ต้องเร่ร่อนจากการหลบหนีของ TVA มาประมาณกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ ตามเวลาของโลกนะฮะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยชาวแอสการ์ดและพวก Frost Giant เนี่ยจะมีอายุที่แตกต่างจากเวลาของมนุษย์ครับ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ชัดเจนเรื่องเวลาต่างๆมากนักนะครับ แต่มันก็น่าจะนานพอที่จะทำให้ Ravonna Renslayer เนี่ยได้รับการเลื่อนตำแหน่งจาก เอ ยี่สิบสาม มาเป็นผู้ตัดสินคดีของ TVA นั่นเองครับ แม้ว่าซีรีส์โลกิใน episode ที่ สี่ นี้นะครับ ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดสำคัญที่เกี่ยวข้องกับอดีตของ Sylvie นะครับ และเหตุผลที่เธอนั้นเนี่ยต้องมาต่อสู้กับ TVA นะครับ แต่ยังไงเนี่ยก็ยังมีเรื่องราวอีกมากมายครับที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผย ตั้งแต่ที่เธอโดนจับมาจนเธอสามารถรู้ความลับบางอย่างเกี่ยวกับพนักงานของ TVA นะฮะ สาเหตุที่ Sylvie ถูกจับมาตั้งแต่เด็ก เพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าเธอเป็นลูกสาวของ Time-Keepers จริงๆ หรือไม่ หรือ Frost Giant ที่เป็นพ่อของเธอนั้นเนี่ยอาจจะเป็น Time-Keepers ตัวจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งอีกสองตอนที่เหลือเนี่ยอาจจะมีการเปิดเผยเรื่องราวให้เราได้ทราบมากขึ้นครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามซีรีส์โลกิที่ทางช่อง Disney Plus Hotstar ของประเทศไทยนะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ครับ Akara Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ รวมถึงอย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับ ไปให้กับคนที่ชื่นชอบ MCU แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนั่นเองครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ